ต่อไปก็เป็นวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ซึ่งมันต้องสอนเป็นขั้นเป็นตอนไปนะคะ เอาเริ่มจากเลข 0 นะคะ เราจะเรียนสำหรับประถมวัย 2 นะคะ เราจะเรียนเขียนตามรอยเลข 0 ก่อนนะคะ เราไม่เรียกเขาว่าจำนวนนับนะคะ เราจะเรียกเขาว่าสัญลักษณ์ทางตัวเลขนะคะ เริ่มจากเลข 0 เป็นต้นไปนะคะ เลข 0 ต่อไปก็เลข 1 นะคะ ต่อไปก็เลข 1 ต่อไปก็เลข 2 นะคะ ต่อไปก็เลข 3 นะคะ ต่อไปก็เลข 4 นะคะ ต่อไปก็เลข 5 นะคะ ต่อไปก็เลข 6 นะคะ ต่อไปก็เลข 7 นะคะ ต่อไปก็เลข 8 นะคะ ต่อไปก็เลข 9 เอาทีนี้เราก็จะเป็นการรวมนะคะ รวมเลข 0 ถึงเลข 9 นะคะ ตามรอยเลข 0 ถึงเลข 9 นะคะ นี่คือตัวอย่างนะคะ มันก็จะมีอีกเยอะแยะไปนะคะ เพราะว่าเราก็จะเขียน 90 หน้านะคะ คือปีหนึ่งเขาเรียนกัน 200 วันอย่างนี้ เทอมละ 100 วันอย่างนี้ เราก็เรียน 90 วันที่เหลือก็เอาเป็นแบบทดสอบอะไรอย่างนี้นะคะ หรือว่าตัวไหนที่นักเรียนยังไม่เข้าใจเราก็สามารถเอากลับมาสอนได้นะคะ ให้มันเต็ม 100 วันนะคะ